โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Forza Horizon ภาค 5 นะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับรถ Lamborghini นะครับผมนะเฮ้ยคันนี้นี่มันลาย SPD นี่หว่าใช่ปะ คันนี้แต่งไปแล้วนะครับเป็นลาย SPD นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นLamborghini นี่แหละนะครับผมแต่ว่าจะเป็น Lamborghini Aventador นะครับผมจะเป็น V12 นะคันนี้เป็น V10 นะครับผม นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงสุดยอด เอ้ยผมไปยัดอะไรมาวะเนี่ย ผมน่าจะไปยัด V12 มาแน่เลยนะครับผม แต่จริงๆแล้วรถคันนี้มันเป็นเครื่องวาง V10 นะครับ โอ้ยแรงโคตร แป๊บเดียว 300เลยฮะ อะไรจะแรงขนาดนั้น เบรกนี่คือเบรกไม่อยู่ <laughs> แรงเกินนะฮะไปเดี๋ยววันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือเราจะเอารถ Lamborghini Aventador นะครับมาแต่งนะครับผม เดี๋ยวไปที่ Lamborghini นะครับ แล้วก็ไปที่ Aventador ครับ มันจะมีอยู่คันนึงนะครับ ที่มันเขียนว่า SV เนี่ยเป็น Aventador คันนี้นะครับ มันมีของพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ มันสามารถติดไซเรนตำรวจได้เว้ยทุกคน มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Custom Upgrade นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ ไปที่สปอยเลอร์หรือตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่มันสามารถใส่ นี่ตำรวจได้ด้วยนะครับผม มันเป็น หวอตำรวจ <laughs> ไฟไซเรนอ่ะ ไฟตำรวจอ่ะ เออ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม ฟิวแฟลนะฮะ แล้วคันนี้ใส่ อันนี้ดีไหมผมว่าไม่ใส่สปอยเลอร์ดีกว่า ผมชอบสปอยเลอร์แบบธรรมดาอยู่แล้วนะครับ นะ คันนี้แต่งเดี๋ยวแต่งเป็นรถตำรวจไว้ทุกคน รับรองว่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับ เครื่องเดิมนี่เป็นเครื่อง V12 นะ ถ้าเป็น Aventador นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับให้มันเป็นขับ 4 เอ้ย มันเป็นขับ 4 อยู่แล้วดีกว่า เดี๋ยวผมจะใส่เทอร์โบเพื่อให้มันแรงขึ้นนะครับผมนะ มาถึงเราก็แต่งให้มันสุดๆไปเลยนะครับ ยางนี่ผมเลือกเป็นยาง slick นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็น Forza Horizon ดีกว่า เป็นแบบ semi slick เพราะว่าเราจะไปวิ่งหลายพื้นที่นะครับ ยางหน้านี่ผมใส่แบบว่าใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็ยางหลังใหญ่สุดนะครับเพื่อความเกาะถนนที่ดีมากขึ้นนะฮะ ล้อที่เป็น center lock อยู่แล้วนะผมชอบล้อ center lock อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันเป็น center lock ก็จริงนะ แต่ว่าผมไม่ชอบลายนี้ว่ะ เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่ามีลายอื่น ผมก็จะเปลี่ยนดีกว่านะครับผม เออผมชอบลายเนี้ย เนี่ยลายเนี้ย ADV 10 MV1 CS โห ชื่อยาวมากนะครับ มีลายนี้สวยดีนะครับผม มีลายอื่นอีกไหม เฮ้ยลายนี้ก็สวยนะ แล้วแต่คนชอบว่าเอาจริงนะครับผม แต่ว่าผมอยากได้ออฟลึกๆหน่อย เออแบบเนี้ยออฟลึกๆแบบเนี้ยผมว่าสวยนะครับ เซียวฟ้าวเซียวฟ้าวผมใส่ลายนี้แล้วกันนะครับผมไม่เรื่องมากนะครับ เดี๋ยวเรื่องมากแล้วทุกคนจะบ่นผมนะว่าพี่อั๋นเรื่องมากเหลือเกินอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ของแต่งให้สุดทุกอย่างนะครับในเครื่อง V12 นะครับ นี่เทอร์โบเป็นแบบบวกอีก200 ม้านะครับ ตอนนี้บวกไป 400 แล้วนะ สงสัยคันนี้ถึง1,000 ม้าแน่เลยนะครับผม ตอนนี้เป็น S2 แล้วด้วยนะครับ ดูกราฟคร่าวๆนี่ประมาณ 1,000 กว่าแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าสุดๆนะครับ โช้คเราจะใส่เป็นแบบอุ้ยโช้คก็ใส่แบบธรรมดานั่นแหละเพราะว่ามันคือขั้นสุดแล้วนะครับผมมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะครับเราเอาน้ำหนักออกอีก200กิโลกรัมนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ แล้วก็เบรกนะครับผมเป็นแบบ Racing Ceramic นะครับผมเกียร์ปรับเป็น Racing นะครับจะได้แบบปรับพวก ratio เกียร์ได้นะทุกคน diff ก็เป็นแบบ diff Racing นะครับ ฟิวฟ้าวไหน install ไปดิ 1,438 แรงม้านะครับผมกับน้ำหนักที่ 1,475 กิโลกรัมนะครับเป็นคลาส S2 นะฮะโอ้โห โคตรแรงนะครับผมโคตรแรงนะเดี๋ยวผมจะไปหาลายตำรวจมาใส่นะครับดูซิว่าเราจะได้ลายตำรวจสวยๆบ้างไหมนะครับ Find New Design นะครับผม เราจะหา ที่มันเป็นรถตำรวจนะครับรถตำรวจเพียบเลยฮะเอาลายไหนดีผมว่าลายแรกก็ดูสวยดีนะทุกคนมันดูดุดีครับเข้ากับรถเรามากนะครับผม เป็นตำรวจดูไบดีไหม <laughs> เม็กซิโก police ก็มีนี่เป็นดูไบ police วัยรุ่นดูไบนะครับไม่ใช่วัยรุ่นดูไบดิเป็นตำรวจดูไบนะ ฟิลฟาวดีฟิลฟาวดีนะอู้มีเพียบเลยฮะทุกคน มีตำรวจแบบเป็นคันที่ตำรวจด้วยนะรถตำรวจแบบสายตรวจแบบนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมเอาลายนี้ดีกว่าทุกคน เอาลายนี้เอาลายนี้ผมว่าสวยนะลายเนี้ยไหนขอดูหน่อยสิ ว้าวเป็นรถตำรวจที่สวยงามมากครับทุกคนนะ นี่สุดยอดสุดยอด เฮ้ยสวยงามว่ะทุกคน สวยจัดประหลัดบอกครับ นะเป็นรถตำรวจที่ดุดันมากครับผมนะ Interceptor 1911เอ้ยไม่ใช่911ครับนะโทรได้เลยครับ911นะเดี๋ยวตำรวจไปถึงบ้านนะครับ <laughs> Aventador นี่ก็ไฟท้ายนี่เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นตัว Y เนาะดูสวยดีนะครับแล้วคันนี้เหมือนท่อจะออก4ท่อเหรอ ไม่แน่ใจนะคือมันมี Aventador หลายรุ่นมากนะครับผมก็ไม่รู้มันมีกี่รุ่นเลยนะ แต่ว่าสวยงามจริงนะครับนี่ประตูแบบเปิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับผม นะไปดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับผมนะ นี่ภายใน สวยงามเลยครับผม สวยงามมากครับรถซูเปอร์คาร์นะ โอ้เราจะมีเขาเรียกว่าไงเราจะมีโอกาสได้ไปนั่งไหมวะให้มันเป็นบุญตูดสักหน่อย <laughs> อยากไปนั่งสักครั้งในชีวิตนะครับผมข้างหน้านี่ใส่ของได้นะครับผมนะฟิลฟราจะจัดไปเดี๋ยวเราไปเล่นเป็นบทตำรวจกันดีกว่านะครับผมแบบเป็นตำรวจร้ายหรือตำรวจดีเนี่ยทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปขอไปจูนรถก่อนนะครับอันดับแรกเลยจะไปที่จูน car นะครับเราจะไปจูนเกียร์นะครับผมเนื่องจากว่ารถเราน่าจะวิ่งได้400กว่าแล้วก็จะไปจูนเลยนะครับดูซิว่าได้400เท่าไหร่433เลยว่ะทุกคนมันแรงได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะประมาณ450นะครับผมประมาณ450นะครับโอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปลองแล้วแหละทุกคน โอ้โหโอ้โห V12 แป๊บ ทุกคน โอ้โห ออกตัวแบบว่าแรงมากนะครับผมไม่ธรรมดานะฮะ เอาเรื่องจะจัด ไปฮะโอ้โหเกียร์6แป๊บๆจะ400แล้วว่ะโอ้ my god 400กว่าไปแล้วครับผม รู้สึกว่ารถไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่ว่ะอุ้ยอุ้ยรถตำรวจรถตำรวจไปแล้ว รถตำรวจไปแล้วทุกคน โอ้ คุมไม่อยู่ครับแรงเกินมาเดี๋ยวเราลอง0ถึง450ดูซิว่าเร็วขนาดไหนนะครับไป let's go โอ้โหแบบ ไปฮะ ไปฮะ โอ้สุดยอด อันนี้คือเครื่องเดิมนะครับผมเครื่องเดิมแต่งเทอร์โบนะฮะ โอ้โหมันบอกว่าซื้อได้450อ่ะ ดูซิว่าถึงจริงหรือเปล่า มาแล้วรถตำรวจ เป็นซุปเปอร์คาร์ทั้งทีมันต้องแรงครับผมไม่งั้นเดี๋ยวไปตามจับซุปเปอร์คาร์ไม่ไหวนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ แรงเกิน ใส่เกียร์7วิ่งไป438นะทุกคน โอ้โหขึ้นเนินก็ไม่มีรถเลยฮะทุกคนนะ400 440 445โอ้โหไปครับแรงมาก ดูผมตามคันนั้นถึงแล้วเนี่ยไอ้คันนั้นโอ้โหโอ้โหผมตามถึงแล้วทุกคน ไปฮะ449ครับ โอ้ยชนซะก่อนหลบไม่ทันมัวแต่มองเข็ม <laughs> อุ้ยแรงมากแรงมากทุกคน แรงจัดประหลัดบอกนะครับ โอ้โหแรงจริงแรงจริงไอ้ผมเจอรถผู้ต้องสงสัยว่ะทุกคนนะ มัสแตง มัสแตงนายทำอะไรนายขับรถชนชาวบ้านเขาอะเอ้ยนายมีใบขับขี่หรือเปล่าเนี่ย นายมีใบขับขี่เปล่า อะขอตรวจใบขับขี่หน่อยสิ <laughs> มัสแตงนาย เราไม่มีหวอตำรวจว่ะ เราไม่มีเสียงหวอตำรวจอ่ะ เออเรามีแต่ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอ่ะ <laughs> เราไม่มีหวอตำรวจว่ะทุกคนมันจะมีเสียงแต่แบบเป็นหวอตำรวจด้วยนะแต่ว่าเรายังเปิดไม่ได้นะครับผม มาแข่งเปล่าแข่งเปล่าตำรวจท้าตำรวจท้าตำรวจท้าแข่งเว้ย มาดิมาดิมาดิ แต่จริงตามมาตามมา ตามมาไปเหยียบหนีเหยียบหนี <laughs> โอ้โหฉีกเป็นทุ่งเลยครับ โอ้โหเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเจอบุกติว่ะเจอบุกติเจอบุกติ ไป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  ไปครับ อุ้ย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 รถตำรวจเสียหลัก ไปไปจับบุกติบุกติขับเร็วเอ้าบุกติไปไหนแล้วน่ะ <laughs> บุกติไปไหนแล้ว ตามจับตามจับเร็ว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 ไปฮะ จับรถซิ่งจับรถซิ่ง โหมันไปนู่นแล้วว่ะ <laughs> โคตรไว <laughs> ตามไม่ทันนะ โอ้ไวเกิน โอ้โห โอ้มันไวมากอ้าว ไปชนบ้านเขาแล้วกู เดี๋ยวเรามาจัดกันสักหนึ่งสนามนะครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในสนามแข่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับความยากให้เป็น unbeatable นะก็เป็นแบบว่ายากสุดนะครับผมอ่านว่า unbeatable ป่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราเล่นแบบยากสุดนะครับดูที่ว่าเราจะตามพวกซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับผม ผมจะให้เขาออกตัวไปก่อนเลยนะดูซิว่าเราจะตามทันไหมเนี่ย จับรถซิ่งครับผมจับรถซิ่ง ให้ออกตัวไปก่อนเลยไปไปไปจังหวะนี้ ดูซิจะตามทันไหมครับทุกคนโอ้โหโอ้โหแรงมากแรงมาก แต่ละคันมันแรงจริงทุกคน โอ้โหเอาเรื่องไม่ได้ขับนานนะผมขับรถไม่เป็นเลยตอนนี้ <laughs> โอ้มาแบบนี้เลยกู <laughs> เป็นไงตำรวจขี้โกงครับทุกคนตำรวจขี้โกงนะไปว่าไงเจ็ตโคได้ข่าวว่าเจ็ตโคแรงที่สุดในโลกนี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะต้องตามเจ็ตโคก่อน ไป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  รู้สึกว่าใส่ยางหน้าใหญ่ไปก็ไม่ดีนะเลี้ยวไม่ได้นะครับ โอ้โหมันเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะทุกคน รถมันไม่เลี้ยวเลยฮะ รถไม่ยอมเลี้ยวฮะไปไปไป โอ้ย ตามไม่ทันนะทุกคนนะ โอ้ยผมจะโดนแซงแล้วไปครับจับรถซิ่งจับรถซิ่ง มาดูซิว่ารถซิ่งพวกนี้ผมจะจับทันหรือเปล่า ไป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  โอ้แรงกันจริงๆ โอ้เบรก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  เบรกโอ้โห รถไม่ยอมเลี้ยวอะมาเร็วเกิน ไปครับ แต่ละคันนี่แรงจริง แรงจัดแรงจัด ผมว่าผมเข้าโค้งแรงไปหน่อยว่ะเราก็เลยควบคุมรถไม่อยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ย คุมรถไม่อยู่ครับตอนเนี้ย รถตำรวจเหมือนขับแบบเมามากครับทุกคนนะ โอ้ยเลี้ยวไม่ไป มาเร็วเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ก็เปลี่ยนเกียร์ผิด สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับตอนนี้ ไปครับ ไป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  โหตามมาไม่ทันจริงสงสัยต้องใช้สูตรแล้วมาสูตร นี่สูตร <laughs> เป็นสูตรแบบว่าสูตรลับนะครับผมเอาไปใช้ได้นะ ถลายด้านข้างนะครับผม เพื่อทำการเลี้ยวให้เร็วที่สุดนะครับโอ้โหตามไม่ทันจริงๆว่ะทุกคน ตามไม่ทันตามไม่ทันโอ้โห ฝีมือผมตกไปเยอะเลยเนี่ยไม่ได้เล่นนานจัดนะครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแล้วก็สนุกสนุกกันไปนะครับผมตามสไตล์ยามาตั้มนะครับ <laughs> อยากเอารถตำรวจไป drift ว่ะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าคันอื่นเขาจะแต่งแบบว่ามีหวอตำรวจหรือเปล่านะ ซึ่งมันมีสามารถจูนได้นะทุกคนเราจะไปกันที่ tune car นะครับแล้วก็ไปหาพวก preset ที่เขาแบบว่าทำเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ search ไป ที่เกี่ยวกับ drift นะครับผมเป็น drift นะครับแล้วก็ลองเขียนว่า police ไปดู ถ้าจะมี police drift ก็น่าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผม Drift Police นะครับมีเหมือนกันนะครับผมเป็นคลาส S2 นะครับนะใส่ยาง drift มาด้วยแบบ drift ล้อหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูดิว่าเป็นอย่างไรนะครับเราจะเอารถตำรวจไป drift กันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไป drift กันเลยดีกว่านะครับผมนี่ไปไปไปยาวไป drift ตาม RX-7 ไปเลยนะครับ นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหควันควัน ควันท่วมเลยโอ้โหเอาไม่อยู่อ่ะ ผมว่ามันแรงเกินอ่ะ แรงจนคุมรถไม่อยู่อ่ะทุกคน ไปฮะ drift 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 นี่ทำการ drift ครับผม จริงๆมันมีมุมกล้อง drift ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ผมถนัดแต่มุมกล้องอันนี้นะ นี่ drift ตาม RX-7 ไปเลยนะครับ ไปอย่าไปอย่าไปโอ้โหโอ้โห RX-7 ก็แรงนะเนี่ย ไปอย่าไปครับ drift ตามกันไป drift ตามกันไป อย่าไปครับ นี่ แล้วมันเลสซันนี่หว่า ทาคาฮาชิเรียวสุเกะ ไปครับตามเรียวสุเกะไป drift ช่วยนี่ เอาเรียวสุเกะเรียวสุเกะแหกโค้ง ไปไปไปตามไปตามไปตามไป เอ โอ้แต่ว่าเหมือนเราจะ drift แรงกว่าว่ะ เพราะว่าแรงม้าเราเยอะกว่าครับ แซงไปแล้ว <laughs> จริงๆอยากจะ tandem นะแต่ว่า พี่แก drift ช้าไปหน่อย นี่ไปอ่ะยาวไปโอ้โห โอ้โหตำรวจ drift ตำรวจ drift ปกติตำรวจจะต้องไปจับโจรนะแต่ว่าตอนนี้ตำรวจมา drift แทน <laughs> ตำรวจมาซิ่งแทนนะผม ไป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  โอ้แรงมากอ่ะ แรงแบบสะใจเลยอ่ะ นี่ แรงมากทุกคน เอาเรื่องจะจัดนะครับผม ไปโอ้โห ควันท่วมอ่ะทุกคนนะ ควันท่วมควันท่วม ผมก็ไม่ได้ drift นานนะลายเลยนะนี่ลืมไปหมดแล้วนะฮะ นี่โอ้โหขึ้นเขาขึ้นเขา ผมไม่รู้ว่ากี่ม้านะคันนี้ น่าจะเป็นพันน่ะ น่าจะเป็นพันม้า โอ้โหแรงมาก แลมโบ drift ครับผม สุดยอดซุปเปอร์คาร์ แวบแวบแวบโอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง มาแรงเกินมาแรงเกิน โค้งนี้เป็นไงเหยียบมิด เหยียบมิด เหยียบมิดยาวๆไปโอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง <laughs> ไม่เข้าทางแล้ว แรงเกิน เอาไม่อยู่ครับเลี้ยวไม่ทันเลี้ยวไม่ทัน โอ้ประมาณนี้ครับผมนะนี่คือรถตำรวจที่โคตรเฟี้ยวนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลายดีกว่าไปเปลี่ยนตำรวจดูไบบ้างดีกว่าไป นี่ทุกคนเปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับผมเป็นลายรถตำรวจดูไบนะครับโหเป็นไง ฟิลฟราวฟิลฟราว เราจะไปจับซูเปอร์คาร์กันนะดูไบนี่ซูเปอร์คาร์เยอะนี่ครับผมเนื่องจากว่าประเทศเขารวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปตามคนอื่นทันหรือเปล่านะแปลงร่างเป็นตำรวจดูไบแล้ว แล้วก็ผมเอา setup คนอื่นมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า setup ผมแรง แรงจริงแต่เลี้ยวไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดู setup คนอื่นดีว่ามันจะเลี้ยวได้ไหมนะครับผมไป let's go เป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องจับที่หนึ่งให้ได้นะครับ ถ้าจับที่หนึ่งไม่ได้ก็แสดงว่าเราฝีมือไม่พอ <laughs> แลมโบกินี่นะเว้ย ยังไงก็ต้องทันอยู่แล้ว เจอแต่แลมโบทั้งนั้นเลยว่ะทุกคน มีทั้งแลมโบมีทั้งแมคลาเรนนะครับเดี๋ยวขอดู start grid หน่อยดิ มีปากานิด้วยนะฮะ โอ้โห มีแมคลาเรน P1 นะครับผมนะแอสตันมาตินวาคารีโอ้โห รถโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะ เหมือนเดิมครับ เล่นแบบยากสุดนะ ดูซิว่าจะตามเขาทันหรือเปล่า จังหวะนี้ออกตัวครับ 3 2 1 let's go ไป let's go let's go โอ้โห แต่ละคันนี่ไม่ธรรมดานะครับ บอกก่อน สุดๆทั้งนั้นนะครับ ไปไปไป ยังไงครับแลมโบตำรวจมาแล้ว ยังแรงยังแรงแล้วก็แซงแลมโบด้วยกันไปเลยครับ แล้วก็ว่าไงแม็กลาเรน แซงแม็กลาเรนได้ไหม ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ้โหตอนนี้เสียจังหวะเสียจังหวะ โดนแซงโดนแซง เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ มาเร็วจัดมาเร็วจัด ไปครับทุกคนนะโอ้โห AI มันเบรกบ้างปะเนี่ย เหมือน AI มันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เบรกเลยนะ ไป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  โอ้เร็วมากครับทุกคน ไปครับ มาตามทันอยู่ตามทันอยู่ ยาวไปครับโอ้โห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 เดี๋ยว ไม่ได้เก็บ checkpoint เหรอเมื่อกี้ โอเคมา โอเคเก็บ checkpoint ครับ ทันอยู่ทันอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ ไปครับ แซงแลมโบไปด้วยกันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวข้างหน้าปากานี้ฮะ ปากานี้ว่าไง โอเคโอเคเราเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคฮะ ไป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  โอ้มันเร็วมากเลยว่ะทุกคน เร็วจัดๆอ่ะ เลี้ยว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 โหโดนแซงครับแบ็คลาเรนแซงหน้าไปแล้วเมื่อกี้ ตามไม่ทันตามไม่ทันโอ้โหไปชนเขาอีก ไปไปไปแซงแซงแซง โอเค โอเคไปฮะโอ้อันดับหนึ่งมันไปไวมากครับผมตามไม่ทันจริงๆฮะ โอเคไป โอ้พยายามเบรกให้แบบได้ลายสวยๆนะ แต่ก็ยังตามไม่ทันนะครับ โอ้อันดับหนึ่งไปไม่ทันจริงๆได้อันดับ5ครับเรา ตามอันดับหนึ่งไม่ทันจริงๆครับมันเร็วมากฮะ โอ้โหตำรวจดูไบ ไม่ทันครับ นิดเดียวนิดเดียวไม่ทันไม่ทัน ห่างกี่วิเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ห่างกัน โอ้โห4 วินะครับ ห่างอยู่นะห่างอยู่ แม่นิดเดียวเราจะไปจับที่หนึ่งได้นะแต่ว่า เอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งใบไปที่บ้านแล้วกันนะเพราะว่าขับตามไม่ทันจริงๆ <laughs> เสียชื่อตำรวจหมดนะโอ้โหอุตส่าห์เป็นตำรวจดูไบนะครับ อย่างซิ่งอย่างซิ่ง โอ้โหแล้วดู ใส่ตี้แหลกมาด้วยครับ รถนี่แบบว่าท่อตดปุ๊บป้าปุ๊บป้าเลยฮะ เยี่ยวโอ้โหเร็วจัด รถแรงมากรถแรงมาก โอ้โห ไม่น่ารอดว่ะตำรวจคนนี้โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย